忘れてしまうだろう。肩に積もる悲しみは流れる星の手に抱かれ。
สำหรับเทคโนโลยีไร้สายนะคะนักเรียนสำหรับเทคโนโลยีไร้สายก็คือเทคโนโลยีใหม่ๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับความไฮเทคของอุปกรณ์ โดยช่วยในการติดต่อสื่อสารนะคะ ระหว่างคอมพิวเตอร์สองเครื่อง ให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นั่นเองค่ะ อาจจะหมดเวลาแล้วสำหรับคาบหน้านะคะครูจะให้นักเรียนไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีไร้สายกันมาโดยจับกลุ่มกันนะคะ แล้วก็ เตรียมตัวนำเสนอหน้าชั้นเรียน เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
เข้าใจ นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ
君に聞こえないように夜空に
นักเรียนเคารพ
สวัสดีครับ
ค่ะนักเรียนการบ้านที่ครูให้ไปหาเมื่อวานเป็นไงกันบ้างคะได้หามาหรือเปล่าเอ่ย
หา
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไหนเกียรติจริงหาเกี่ยวกับอะไรมาบ้างเอ่ย
มีบลูทูธ มี เอ็น เอฟ ซี ครับ แล้วก็มี Wi-Fi
แล้วกายล่ะครับ
อ๋อมี สามจี ครับ แล้วก็ bandwidth
แม็กครับ
จี พี อาร์ เอส กับ จี พี เอส ครับ
อ่าแล้วฟ้าล่ะคะ Base Station Broadband แล้วก็ อี ดี จี ค่ะ ใครพร้อมนำเสนอแล้วบ้างเอ่ย
ผมครับ
งั้นเกียรติซิงมานำเสนอเพื่อนๆเลยค่ะ
บลูทูธนะครับ จะใช้ในการสื่อสารไร้สายในระยะทางสั้นๆ บลูทูธเนี่ยเราใช้กันทั่วไปเลยตามมือถือส่งสัญญาณนะครับ
บลูทูธ มาตรฐานการสื่อสารไร้สายในระยะทางสั้นๆ ทำงานโดยใช้ระบบ Frequency Hopping Space System ส่งข้อมูลแบบแพ็กเก็ตผ่านช่องสัญญาณความถี่ สองจุดสี่ห้า กิกะเฮิรตซ์ สามารถทำงานได้ในระยะทางสั้นๆ เฉลี่ยไม่เกิน สิบ เมตร มีความเร็วในการรับส่งสูงสุดที่ หนึ่ง เอ็ม บี เทคโนโลยีบลูทูธช่วยให้การรับส่งข้อมูลและเสียง ระหว่างโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อื่นๆ สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องใช้สายไฟในการเชื่อมต่อ
เอ็น เอฟ ซี ครับ Near Field Communication มีการเชื่อมต่อคล้ายๆกับบลูทูธครับ และมีประสิทธิภาพดีกว่า มันเป็นระยะทางเชื่อมต่อสั้นๆครับ
เอ็น เอฟ ซี เทคโนโลยีที่ย่อมาจาก Near Field Communication ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็คือเทคโนโลยีการสื่อสารไร้สายชนิดหนึ่ง ที่คล้ายกับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ แต่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า และทางฝ่ายพัฒนาทั่วไปเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้จะกลายมาเป็นการสื่อสารไร้สายที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในไม่ช้านี้ ที่กล่าวว่า เอ็น เอฟ ซี มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าบลูทูธนั้น เพราะว่าถึงแม้ว่าบลูทูธจะสามารถทำการสื่อสารกันในระยะที่กว้างกว่า แต่เพราะข้อจำกัดนี้ทำให้ง่ายต่อการโดนเจาะระบบและมีความปลอดภัยต่ำ โดยเฉพาะการส่งข้อมูลแบบเครื่องต่อเครื่อง ซึ่งถ้าเทียบกับทาง เอ็น เอฟ ซี นั้น ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดที่ระยะสั้นกว่าและแคบกว่า แต่มีจุดเด่นด้านความปลอดภัย เพราะว่าผู้ใช้งานจะต้องนำอุปกรณ์หรือโทรศัพท์นำมาสัมผัสกับอุปกรณ์รับเสียก่อน จึงจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ และยังมีการเชื่อมต่อที่ง่ายดาย สะดวกรวดเร็วกว่าบลูทูธอีกด้วย
Wi-Fi Direct คืออุปกรณ์ที่รองรับเชื่อมต่อและรองรับการทำงานของแอปพลิเคชันที่ใช้ร่วมกันครับ มันเป็นระบบ Wi-Fi แบบใหม่ที่เกิดมาเพื่อความ
Wi-Fi Direct เป็นเทคโนโลยีที่กลุ่มพันธมิตร Wi-Fi พัฒนาขึ้นมาจากเทคโนโลยี Wi-Fi ดั้งเดิม เพื่อให้อุปกรณ์พกพาสามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างรวดเร็วไร้รอยต่อและปลอดภัย ทั้งหมดนี้ทำให้ Wi-Fi Direct ถูกตั้งชื่อว่าเป็นเพชฌฆาตบลูทูธ เพราะ Wi-Fi Direct สามารถทำงานแทนบลูทูธได้ทุกประการ แถมยังสามารถรองรับแอปพลิเคชันและประสิทธิภาพที่เหนือกว่า แม้ Wi-Fi Direct จะสร้างบน Wi-Fi ดั้งเดิม แต่ Wi-Fi Direct กลับต้องการปัจจัยแวดล้อมในการทำงานที่ต่างกัน ประการแรกคือ Wi-Fi Direct ไม่ต้องการเครือข่ายหรือระบบกระจายสัญญาณ Wi-Fi Direct ทำให้อุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อกันได้แบบเครื่องต่อเครื่อง ทำให้ง่ายกว่าการเชื่อมต่อแบบปัจจุบัน เนื่องจาก Wi-Fi สามารถค้นหาอุปกรณ์ในบริเวณรอบตัวได้โดยไม่ต้องเข้าร่วมเครือข่าย แถมระบบปลายทางยังสามารถแจ้งได้ว่ามีบริการใดที่สามารถรับได้บ้าง
ขอบคุณครับ
อ่าต่อไปใครพร้อมแล้วบ้างเอ่ย
เอาครับผม
งั้นการมานำเสนอก่อนเลยค่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย
ครับผม สามจี นะครับ คือระบบเครือข่ายไร้สายรุ่นล่าสุด ที่ทำงานบนพื้นฐานของระบบ ไอ พี หรือ Internet Protocol สามจี เป็นระบบเครือข่ายไร้สายรุ่นล่าสุดที่ทำงานบนพื้นฐานของระบบ ไอ พี ผ่านอุปกรณ์พกพา โดยสามารถรับส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลไบต์ต่อวินาที หรือสูงกว่าในสภาวะ ก็แบนด์วิดท์นะครับ คือความกว้างของช่องสัญญาณความถี่ สามารถใช้แทนสายไฟได้ แบนด์วิดท์หมายถึงความกว้างของช่องสัญญาณความถี่ที่สามารถรองรับในการส่งสัญญาณสำหรับการสื่อสาร ระบบดิจิตอล แบนด์วิดท์จะมีหน่วยเป็นบิตต่อวินาที หรือกิโลไบต์ต่อวินาที สำหรับระบบอนาล็อกจะมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ แบนด์วิดท์เป็นเหมือนสายไฟไร้สายในการเชื่อมข้อมูล
ต่อไปแม็กพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
จี พี อาร์ เอส หรือ General Packet Radio Service คือการเพิ่มการรองรับข้อมูลแบบแพ็กเกจเพิ่ม จี พี อาร์ เอส หรือ General Packet Radio Service คือการเพิ่มมาตรฐานของโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ จี เอส เอ็ม ให้มีสมรรถนะในการรองรับการสื่อสารด้านข้อมูลแบบแพ็กเกจเพิ่ม บนเครือข่ายที่มีอยู่เดิม เทคโนโลยี อี ดี จี อี จะใช้ช่วงเวลากับการรับส่งข้อมูลประมาณ เก้าจุดหก เค บี เครือข่าย จี พี อาร์ เอส จะใช้ช่วงเวลา สาม ช่วงในการรับส่งข้อมูลจำนวน ยี่สิบแปดจุดแปด เค บี เครือข่าย จี พี อาร์ เอส มีอัตราความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงสุดที่ระดับต่ำกว่า ห้าสิบ เค บี ใช้กับการเข้าอินเทอร์เน็ตพกพาแบบใหม่ จี พี เอส หรือ Global Position System หรือระบบค้นหาตำแหน่งบนพื้นผิวโลกด้วยสัญญาณวิทยุครับ จี พี เอส หรือ Global Position System คือระบบค้นหาพิกัดตำแหน่งบนพื้นผิวโลกด้วยสัญญาณวิทยุ ได้รับการคิดค้นและพัฒนาโดยกระทรวงกลาโหมแห่งสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ในการกำหนดพิกัดตำแหน่งบนพื้นผิวโลก ทั้งทางบก อากาศ และทะเล ระบบ จี พี เอส ทำงานผ่านสัญญาณวิทยุที่รวบรวมรับสัญญาณจากดาวเทียมต่างๆ จะนำมาใช้ในการคำนวณระยะทางระหว่างเครื่องรับสัญญาณและดาวเทียมแต่ละดวง สำหรับเครื่องรับสัญญาณจะมีขนาดเล็กและมีราคาถูกลง ส่งผลให้สามารถนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้หลายรูปแบบ อาทิ เช่น ระบบบริหารการจัดการการขนส่ง การควบคุมการทุจริต และการรักษาความปลอดภัย
ต่อไปฟ้าค่ะออกมานำเสนอเพื่อนๆเลยนะคะ
Base Station หรือสถานีฐาน คือสถานที่ติดตั้งเครื่องรับสัญญาณ โดยต่อสัญญาณวิทยุที่อยู่ระหว่างระบบสื่อสารไร้สายและอุปกรณ์สื่อสารไร้สาย
เบสสเตชัน หรือสถานีฐาน คือสถานีที่ติดตั้งเครื่องรับส่งสัญญาณ โดยต่อสัญญาณวิทยุที่อยู่ระหว่างระบบสื่อสารไร้สายและอุปกรณ์การสื่อสารไร้สาย
บรอดแบนด์ คือคำทั่ว ๆ ไปของการของระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
บรอดแบนด์ คือคำเรียกทั่ว ๆ ไปของระบบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เป็นโมเด็มผ่านสายเคเบิลบรอดแบนด์ สามารถส่งข้อมูลรูปแบบต่าง ๆ อาทิ เสียง ข้อมูล และวิดีโอได้พร้อม ๆ กัน มีความเร็วสูงกว่าโมเด็มแบบเดิมถึง สี่สิบ เท่า
อี ดี จี อี หรือ Enhanced Data Rate of Global Evolution คือเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบเครือข่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือค่ะ
อี ดี จี อี หรือ Enhanced Data Rate of Global Evolution คือเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านระบบเครือข่ายผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ
เทคโนโลยีไร้สาย ก็คือเทคโนโลยีที่มีการกระจายสัญญาณแทนการต่อสายไฟ แบบเมื่อก่อนที่สมัยนี้เทคโนโลยีไร้สายมีการพัฒนาให้เกิดความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างสูง มีการใช้งานอย่างหลากหลายรอบตัวของเรามากมาย เช่น Wi-Fi สามจี สี่จี ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้จะอำนวยความสะดวกให้อุปกรณ์ของเราสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตที่ง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นนำทางดาวเทียมเข้าเว็บไซต์หรือบริการสุดฮิตอย่าง เฟซบุ๊ก ที่ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดเวลาใดก็มีคนเล่นให้เห็นอย่างกว้างขวาง และเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของเราที่สำคัญที่กำลังจะมานั่นก็คือ เอ็น เอฟ ซี ค่ะ ที่จะทำให้การจ่ายเงินการโฆษณาและการส่งข้อมูลรูปภาพข้อความต่างๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายแสนง่าย เพียงนำอุปกรณ์ไปวางใกล้ๆก็จะได้รับข้อมูลนั้นๆแล้ว ซึ่งเห็นได้ว่าเทคโนโลยีไร้สายนี้ช่างสะดวกสบายเสียจริง ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนได้รู้จักและสามารถใช้เทคโนโลยีไร้สายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อให้ชีวิตประจำวันของเราเป็นเรื่องง่าย เราจึงอยากให้ผู้อ่านได้เปิดใจที่จะรับรู้ที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีอันทรงพลังเหล่านี้ ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของเราเป็นเรื่องง่าย ทั้งด้านธุรกิจที่ต้องออนไลน์ตัวเองตลอดเวลา ได้ลองใช้เทคโนโลยีอันทรงคุณค่า ที่จะทำให้เราสะดวกสบายและสนุกไปกับมัน เพียงมีอุปกรณ์ที่รองรับที่มีวางขายตามท้องตลาดให้เลือกตามความถนัดของแต่ละบุคคล แต่อย่าเพลิดเพลินจนลืมให้ความสำคัญคนรอบข้าง มัวแต่สนใจจอสี่เหลี่ยมที่พบเห็นได้ในวัยรุ่น ที่ใช้ผิดลักษณะวิธี เราจึงควรแบ่งเวลาให้เป็นแยกแยะให้ถูก เราก็จะอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีและถ้าพร้อมก้าวทันอย่างฉลาดไปกับเทคโนโลยีไม่มีวันที่สิ้นสุด
นักเรียนเคารพ
กลับบ้าน
かも変えられるさ。何もかも変えられるさ。